ทำไมเราเกิดมาเราลำบาก ทำไมเราไม่สบายเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่หนูก็กลับมาคิดอีกแง่หนึ่ง ถ้าเราไม่ลำบากในวันนี้แล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้มันมีปัญหาอุปสรรคแบบนี้มาจะทำยังไง จะแก้ยังไง หนูก็เลยคิดว่าต้องสู้สิ ฟ้าลิขิตมาอย่างนี้เราต้องสู้ และอย่าอย่ายอมแพ้มันค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
บ้านเธอไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา เติบโตในไซต์ก่อสร้าง ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี หาเงินไปโรงเรียนด้วยการเป็นกรรมกร และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด
ที่หนูมาทำงานจริงจังก็ตั้งแต่ป ห้า ขุดมันตัดอ้อย ก่อสร้างคือหนูช่วยเขาทุกอย่างแบ่งเบาภาระแม่ให้ได้มากที่สุดค่ะ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ การศึกษาก็ไม่มีมาได้แฟนที่จังหวัดชัยนาทมาประกอบอาชีพงานก่อสร้างที่นี่
เป็นชาวสุรินทร์แต่ที่บ้านหางานยาก พ่อแม่ลูกจึงย้ายมาเป็นกรรมกรที่จังหวัดชัยนาทเมื่อสองปีก่อน
ทำทุกอย่างตั้งแต่เด็กเห็นพ่อแม่ท่านลำบากอะค่ะ ไหนจะส่งหนูไหนจะส่งน้อง ก็เลยอยากช่วยท่านทำค่ะ ปีนี้ก็ทำมาเป็นปีที่สิบแล้วค่ะ ครอบครัวเราก็ไม่ใช่คนที่นี่นะคะ เรามาจากศูนย์นับหนึ่งใหม่ไปด้วยกันค่ะ ก็คือช่วยกันทุกอย่างทำงาน มีใครช่วยเหลืออะไรกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป แบ่งเบาภาระกันไปค่ะ ไม่ให้ใครคนหนึ่งแบบแบกรับไว้คนเดียว
เพราะโตในไซต์ก่อสร้าง ผักบุ้งจึงทำงานได้หลายอย่าง วันนี้ก้าวหน้าถึงขั้นผสมปูนได้เองแล้ว
ปูนที่หนูกำลังผสมอยู่นี่นะคะ จะเป็นปูนก่อค่ะ จะผสมไว้สำหรับก่อ แต่ถ้าปูนที่มันเหลวๆกว่านี้หน่อยไว้สำหรับฉาบค่ะ
ผมเป็นหัวหน้างานของช่างใบนะครับพ่อแม่ของเด็กสองคนนะครับพ่อแม่เขาก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแม่ของเขานี่นะจะเป็นในโรคหอบหืดนี่นะครับลูกเขาก็เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาช่วยทำงานนะครับเห็นแล้วมันก็ครอบครัวเขาก็รักกันดีช่วยเหลือกันดีครับเป็นครอบครัวที่สู้งานมากครับ
แม่หนูก็เป็นภูมิแพ้ค่ะ คือแกจะโดนอากาศแบบไม่อำนวยหน่อยแกก็จะคัดจมูกไม่สบายขึ้นมาทันที หรือเป็นผดผื่นขึ้นมาทันทีอะค่ะ เขาจะเหนื่อยง่าย หนูก็พยายามบอกให้แกไปหาหมอแต่แกไม่ไป แกบอกกินยาเดี๋ยวมันก็หาย
บ้านหลังนี้ช่วยกันสร้างบนที่ดินสปก.ซึ่งรัฐจัดสรรให้กับผู้มีรายได้น้อย แต่บ้านอยู่ลึกจากถนนใหญ่เข้าไปอีก สิบห้า กิโลเมตร ไม่มีทั้งไฟฟ้าและน้ำประปา ทุกวันหลังเลิกเรียนจะไปหาบน้ำจากสระของหมู่บ้านวันละสิบหาบ ต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะเรียนอยู่ชั้นม ห้า สายวิทย์ การบ้านเยอะ
มันเคยเธออ้อยพ่อแม่ลำบากเจิดนะแบบว่าช่วยกรุบยางช่วยแม่เอากรุบยางมันภูมิใจโกนเกิดเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือมันเคยเกเร
โรงเรียนของหนูนะคะ เปิดภาษาเขมรเป็นภาษาที่สามค่ะ ผักบุ้งนี่พูดภาษาเขมรได้ค่ะ ผักบุ้งก็จะคอยให้คำปรึกษาพวกหนู ที่เขาสู้ชีวิตนะคะ เพราะว่าเขาคอยทำงานเสาร์อาทิตย์ เพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนนะคะ ช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินด้วยค่ะ เขาก็จะห่อข้าวมาโรงเรียนได้เงินมาวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีไฟฟ้า เวลาทำรายงาน ผักบุ้งต้องเขียนด้วยลายมือ
สำหรับทำรายงานนะคะ ก็ทางโรงเรียนเขาไม่ได้บังคับว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียว คืออะไรที่มันหนูพอทำได้หนูก็เขียนส่งค่ะ จะมีบางวิชาที่แบบมันเยอะ ก็อาศัยคอมที่โรงเรียนบ้าง เพื่อนช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูไม่คิดว่าลำบากเลย เพราะว่าเราได้ลำบากแต่เล็กเราก็เจอความลำบากมาแล้ว ที่หนูทำทุกวันนี้มันยังน้อยกว่าที่พ่อแม่ท่านลำบากมามากกว่าหนูอีกเยอะเลยค่ะ อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ ว่าที่ท่านส่งเราไปเรียนแล้วเราก็เรียนจบแล้วมีอนาคตที่ดีไม่ลำบากเหมือนท่านค่ะ
บ้านอยู่ลึกเข้าไปในอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท แต่แหล่งงานอยู่ที่อำเภอหันคา ซึ่งต้องเดินทางถึงสองชั่วโมง รถโดยสารจะสิ้นสุดเพียงแค่ถนนใหญ่ การไปกลับจึงต้องอาศัยรถมอเตอร์ไซค์
เสาร์อาทิตย์เหมือนเด็กทั่วไปเขาไปเที่ยวลูกเราก็ต้องมาทำงาน ไม่เคยได้หยุด ปิดเทอมก็มาช่วยพ่อแม่ อยากไปไหนก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะเราฐานะยากจนนะเงินมันเศร้าเมียน
ก่อนหนูจะใช้เงินนะคะหนูคิดเสมอว่าเงินแต่ละบาทหยาดเหงื่อแต่ละหยดกว่าจะได้มามันลำบากแค่ไหนค่ะทำให้เห็นคุณค่ามากค่ะว่าพ่อแม่ทำมากว่าจะได้บาทหนึ่ง
อยากแบบไม่อยากให้เขาลำบากเหมือนเรา ไม่อยากให้เขาเร่ร่อนไปทั่วเหมือนเรา ภูมิใจจ้ะช่วยกรุบยางรับหมดจากโรงเรียนไม่ต้องบอกเขาทำเองหมด
อุปสรรคอาจจำกัดทางเลือกของครอบครัวแต่ไม่อาจหยุดความมุ่งมั่นงานไหนที่จะได้เงินผักบุ้งพร้อมทำเพื่อสานต่อคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับพ่อและแม่
หนูสัญญาว่าหนูจะเลี้ยงดูท่านเอาใบปริญญามาให้ท่านดูให้ได้ค่ะที่หนูสัญญากับท่านไว้หนูทำได้ค่ะ
ตอนที่เด็กคนนี้เข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะคะเขามาจากโรงเรียนอื่นที่ไม่ได้เป็นเด็กเก่าของเรา มาจากโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาแล้วแกก็พยายามจะให้ทันเพื่อนคือเป็นเด็กที่เขา ตั้งใจมากอะค่ะ
ปีที่แล้วทางโรงเรียนออกสำรวจนักเรียนที่ขาดแคลนและยากจนเมื่อมาเยี่ยมบ้านของผักบุ้งจึงได้ทราบว่าไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาทางโรงเรียนจึงอนุเคราะห์ไฟฟ้าให้สองดวง
คือเวลาแกมาโรงเรียนนะเรามองไม่ออกนะว่าทางบ้านแกเป็นยังไงจนกระทั่งเรามีโครงการคือเราจะต้องไปเยี่ยมบ้านเด็กครั้งแรกคือรถเก๋งไปมันเข้าไม่ได้เพราะว่าทางมันลึกก็เลยต้องกลับมาใหม่
จะมีช่วงที่มันหนักๆเขาก็เอาสูบมาสูบออก
ครั้งที่สองเราไปเนี่ยมันเป็นหน้าฝนเหมือนน้ำป่าเนี่ยมันก็จะไหลมาเรื่อยแล้วเขาขี่รถเครื่องมาเนี่ยเวลาขี่รถเครื่องปุ๊บน้ำมันจะท่วมถ้าน้ำเข้าเครื่องก็ดับดับเขาก็ต้องหยุดอีก
นู่นมุมนู้นนะคะตรงโค้ง
ก็สะท้อนใจนะว่า คือเด็กอยู่ไกลมากแล้วก็มีความอุตสาหะ
เวลาที่ฝนตกก็ต้องเอาชุดนักเรียนไปเปลี่ยนกลางทางเพื่อไอ้ตอนไปโรงเรียนตัวจะได้ไม่เปียก ผมผมเห็นว่าชีวิตของเขาเขาก็สู้ดีเขาไม่บ่นไม่อะไร ว่าพ่อแม่พาลำบากอะไร
ทุกวันต้องเดินทางขาละ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเพื่อไปโรงเรียนยิ่งหน้าฝนยิ่งลำบาก
หนูอยากจะเป็นครูค่ะเพราะหนูมีคุณครูหลายๆท่านนะคะเป็นไอดอลในตัวหนู หนูก็อยากจะดำเนินรอยตามของท่านเพราะว่าอาชีพครูนี้ต้องใช้ความอดทนมีความเสียสละและอาชีพครูก็คืออาชีพที่สร้างอนาคตให้คนหลายๆคน
ลูกก็ให้กำลังใจว่า ถึงหนูจะลำบากหนูก็ไม่บ่นหรอกพ่อหนูอยู่มาแบบนี้จนชินแล้ว แต่เราก็กลัวว่างานเนี่ยเด็กมันทำไม่ได้อะไรเขาก็ไม่เขาก็ไม่เกี่ยงนะเขาก็ใช้เวลาว่าง ที่มีช่วยพ่อแม่เท่าที่จะช่วยได้
เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู เคียงข้างเธอ มืออ่อนเยาว์เจ้าทากทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกล
โครงการสานรักโดยเอ ไอ เอสเป็นกำลังใจให้ผักบุ้งโดยมอบทุนการศึกษาให้จนกระทั่งเรียนจบระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า
บ่าน้อยๆแบกหนักเกินไหว น้ำใสๆไหลจากดวงตา
พร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัวอีกหนึ่งหมื่น
ในดวงใจอันปวดร้าวมีดวงดาวทรนง
บาท และโครงการสานรักยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเนินขามรัฐประชานุเคราะห์ด้วย
เหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม
จากเด็กชายที่ต้องออกทะเลเพื่อหาปูปลามาแลกเงินไปโรงเรียน มาวันนี้เขาสามารถหาเลี้ยงครอบครัวด้วยอาชีพที่มั่นคง อดีตนักเรียนชั้นม สาม ที่สู้ชีวิตร่วมกับพ่อและน้องอีกสองคนกลางทะเลที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ปัจจุบัน บ่าว หรือสิบตำรวจโทธีรศักดิ์มากมิ่ง รับราชการตำรวจ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ งานป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรวิชิต ช่วยราชการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
การใช้ชีวิตได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อเมื่อมาถึงตรงนี้ มาเป็นตำรวจ มันก็ มีงานที่มั่นคง พ่อภูมิใจดีใจ
ทุนการศึกษาจากโครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส ทำให้เด็กๆมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น และคุณผู้ชมก็สามารถให้โอกาสแก่พวกเขาได้ค่ะ ถ้าหากพบเห็นเด็กๆคนเก่งหัวใจแกร่ง บอกเล่าเรื่องราวของพวกเขามาที่ Facebook สานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง หรือแชร์เรื่องราวของพวกเขา สวัสดีค่ะ
อยู่เคียงข้างเธอ